ดาราหนุ่มชื่อดังไม่อายไหว้ขอบคุณเจนนี่กลางรายการค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ไปร่วมไลฟ์สดของเทศกาลเจนนี่อย่างพุทธพุทธิชัย ซึ่งหนุ่มพุทธก็นำมาต่อยอดขายต่อเองจนได้ยอดที่เกินคาด ทำให้เจ้าตัวนั้นน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดเจนนี่รัชนกได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการคุยแซบโชว์ ทางด้านหนุ่มพุทธก็ได้เปิดใจบอกว่า พร้อมเผยว่าดูไลฟ์ที่น้องคุยกับพี่ปอว่า แบรนด์ต้องเอาไปต่อยอด ผมเลยเอาไปต่อยอดขายต่อในวันรุ่งขึ้นหลังจากไลฟ์กับน้อง ทุกออเดอร์ที่มีการกดยกเลิกผมก็เอาไปขายต่อจนหมด ลามไปถึงสินค้าตัวอื่นๆในบริษัทที่ไม่ได้เอาไปทำโปรโมชั่นในวันนั้นกับน้องเจนนี่ ก็ขายออกไปเยอะมาก น้ำตาไหลเกินเป้าเรา ปิดยอดวันนั้นไปคือ สอง ล้านนะครับ ซึ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณน้องมากที่เป็นแรงบันดาลใจ รวมไปถึงพี่เชนธนาวันที่ผมไปที่พี่เชนไปด้วย พี่เชนแกไปด้วยความตั้งใจ พี่เชนบอกขอแค่อยู่ในไลฟ์น้องก็พอแล้ว แล้วพอเข้าไปผมนั่งรถกลับประมาณตีสี่ เห็นพี่เชนกลับไปไลฟ์ต่อ จนหลับคาไลฟ์กันเลยทีเดียวค่ะ